แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมปล่อย เจดอน ซานโช่ ออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ หลังมีปากเสียงกับเอริก เทนฮาก นายใหญ่ยูไนเต็ด และไม่สามารถคุยกันได้รู้เรื่อง เรื่องราวดังกล่าวเป็นตัวอย่างของความขัดแย้งภายในสโมสรฟุตบอล ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อนักเตะและผู้จัดการทีมมีมุมมองแตกต่างกัน ในเรื่องของประสิทธิภาพการเล่น หรือผลงานในการฝึกซ้อม การที่ซานโช่ตอบโต้ผ่านสื่อโซเชียล เป็นการยืนยันความรู้สึก และการไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้จัดการทีม โดยเฉพาะเมื่อเขามองว่าตนเองไม่ได้ทำอะไรผิดพลาด หรือไม่มีผลงานไม่ดีในการซ้อม ที่เป็นข้อกล่าวหาจากนายใหญ่ของยูไนเต็ด การตอบโต้ผ่านสื่อโซเชียลนี้อาจจะทำให้เกิดความขัดแย้ง และความเครียดภายในสโมสรเพิ่มขึ้น อย่างไรก็ตาม มันก็เป็นสิทธิ์ของนักเตะในการแสดงความรู้สึก และความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แต่สิ่งสำคัญคือทั้งสองฝ่าย ควรจะหาทางประนีประนอม และสื่อสารกันเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา เพื่อประโยชน์ของทีมเป็นหลัก การที่ซานโช่และนายใหญ่ยูไนเต็ดไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จะเป็นเครื่องชี้วัดว่าความขัดแย้งนี้อาจมีผลกระทบต่อความสามารถในการทำงานร่วมกันในอนาคต โดยเฉพาะในวงการฟุตบอล ที่การทำงานร่วมกัน และความมั่นคงเป็นสิ่งสำคัญ จากเหตุการณ์ล่าสุดที่ไม่สามารถคุยกันลงตัวได้ ซานโชจะถูกโละออกจากถิ่น โอลด์แทรฟฟอร์ด ภายในเดือนมกราคมปีหน้า ตามที่สื่อดังของอังกฤษระบุ